อง นะ เขาบอกว่า สิ่งใดๆที่จะเพิ่มความสุขให้กับตัวเราเอง ไม่มีเท่ากับการทำบุญให้ทาน เขาถามว่า ยามเจ้ามา มีอะไร มาด้วยเจ้า เจ้าจะเอาแต่สุขสนุกจะไหน เจ้ามาตัวเปล่า เจ้าจะเอาอะไรไป เจ้าก็ไปตัวเปล่า เหมือนเจ้ามา ก็เช่นเดียวกัน นะ อีตอนเรามาเรากำมือมานะ คือสร้างความเดือดให้ความเจ็บปวดให้กับพ่อแม่ นะครับวันนี้เรามาทำบุญเพื่ออุทิศ ส่วนกุศลให้กับ บิดาและมารดา นะเขาบอกว่า ยามแก่เฒ่า